เฮ้ยเกมเริ่มแล้วว่ะเพื่อน หาใครเจอก็ยิงคนนั้นไปนะ เฮ้ย ตอนนี้ทุกคนเข้าเกมยังเนี่ย
เข้าแล้ว
เออ
เฮ้ย หาเอ้ยเสียงปืนมาแล้วเอ้ยใครฆ่าได้วะโกเอ้ย
เอื้อ
เฮ้ย
ซันเดย์เหรอ
มันไม่ได้กูแตกสอง
เฮ้ย
เอ้ยมันยังไม่เห็นตัวเลย
เอ้ามันไม่เห็นล่ะ
มันยิงอยู่ไหนวะมันยิงอยู่ไหนวะ
กูเห็นนะ
ตอนนี้ข้าไม่เห็นใครไปเห็นแต่ปืนอ่ะอ๋อกูเห็นนะกูเห็นนะ เฮ้ยยิงไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใครวะกูยิงใครวะ นี่
แตก
นี่หัวแตก กูยิงใครไปวะเนี่ยโอ้โหโคตรนัวเนียเฮ้ยโคตรนัวเนีย
แตก
นี่เจอใครยิงคนนั้นก่อนเจอใครยิงคนนั้นก่อนเจอใครยิงคนนั้นก่อน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเห็นไอ้กายเหมือนเห็นไอ้กาย
เอื้อเออ
กายรักมึงอ่ะเอ้ยเอ้ย
ไหน
แตก
เชี่ยเชี่ยไอ้นี่ปืนโกงไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไหน
กูแม่งเหี้ยโคตรโกงเลย เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
เฮ้ยเอ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง นั่นกูเห็นมึงแล้วไปไหนไปไหนระเบิดไปนำร่อง
ใครปาระเบิด
เอ้าโก้เหรอ โก้เหรอนี่
เอ้า มันปามันวางระเบิดไหนวะ
เอื้อ
กดเลข4โก้แล้วก็กดคลิกซ้ายอ่ะ
แตก
เฮ้ยนิชินนิชินไอ้นิชินนิชินมัน
เฮ้ย เอื้อ
อีเวนอีเวน
อยู่ไหนเอ้ย EX มาละ EX คนใช้ EX เริ่มมาละคนใช้ EX เริ่มมาละนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มีเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียงนี่นี่เก็บสอง
แตกเอื้อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอโจทย์ อ้าวว่าไงเพื่อนเออกูแตก
เออ
เดี๋ยวปืนอื่นมาเล่นบ้างดีกว่า
ไกล
ไกายผู้น่าเศร้า เฮ้ยเฮ้ยไอ้กายว่าไง เฮ้ยใครอะใครอะใครอะเออมันเอ็กเหมือนกันได้ว่าไงเอ็กก็ไงอะ เฮ้ยเฮ้ยใส่กระสุนอยู่ใส่กระสุนอยู่ใจเย็น
โอ้ย
เฮ้ยอ้าวใครอะเคาะเว้นเลยเนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ยทำไมยิงไม่โดนเลยวะ
อี ปืนกลหนักอะระยะมันค่อนข้างที่จะแบบต้องใกล้ๆนิดนึงนะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยไวไว
มีวะ
EX ไวไวมันใช้ EX ไวไวมันใช้ EX พวกแกมีปืนเลเวลกันทุกคนนะเอามาใช้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันปืนเลเวลไอ้นี่มันปืนเลเวล
โอ้
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไก่ไอ้ไก่จริงไอ้ไก่ไม่ตายเออเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีคนแจมมันมีคนแจม
ไอ้เหี้ย
damage เออไม่ตายวะไม่ตายเหรอเดงไม่ตายเหรอเดงไม่ตายเหรอ
เอ้ยไกลไกล อืม
เชี่ย
กูเกือบตาย
เจ้ากูจะตายแล้วเดี๋ยวสองใครก็ได้มาเก็บกูไปลงที กูเจอไอ้คนที่มันจะเก็บกูไปลง
โอ้ย
หมาเตะมาดิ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 เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเออโดนต่อยหลัง
ลูกซองอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ assist เฉย
ลูกซองมันอยู่แถวไหนอะ
ลูกซอง มันจะไม่บอกอะโก้มันจะเป็นแบบมันจะเป็นหมวดเลยเอาไอ้โก้
เอื้อ ไอ้เรื่องระเบิด
กูเนี่ยแหละเอ้ยโก้เขาค้นปืนอยู่อะถ้าพวกคุณมีศักดิ์ศรีก็อย่าเพิ่งไปยิงเขาแล้วกัน
คนปืนอยู่คนปืนอยู่คนปืนอยู่
ไอ้กายมึงก็มาเจอกับกู เอ้ยไม่ค้นปืนนะแบบนี้ไม่ค้นปืนนะแบบนี้
คนปืนอยู่
มึงเดินอยู่
โอ้ไม่มีศักดิ์ศรีเลยคนกำลังคนปืนอยู่
ค้นปืนแต่ว่าเดินอยู่นี่นะ เอ้ยเอ้ยกายคิดถึงจังเลย กายกาย
เฮ้ย
ใช่ไหมเอ้ยใครวะใครวะใครวะเอ้ยมัน AK ไม่เอา10มัน AK ไม่เอา 10 เออ
โอ้สองด้าน
แตกเดี๋ยวหาปืนใหม่มาเล่นก่อน เฮ้ยได้ยินเสียงชักไอเดไอเด
เปลี่ยนปืนไงวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโกแม่งจะเล่นกูอุ้ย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 อย่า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 เราไป
มัน เปลี่ยนปืนไงนะ
กดตัว B กายกดตัว B แล้วก็เลือกเลย
เออ
โอ้
ใช่ เฮ้ยเลือดผมเหลือ13อ่ะเลือดโคตรสวยเว้ย พวกคุณอยู่ไหนกันเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่น่าถามเลย
ไหน
เช่นนี้ชินมันเอาลูกซองแปดมาเล่น เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอะไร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 นี่
อยู่ไหนกันนะ เฮ้ยอ๋อ
กายจำได้ไหมว่าเมื่อกี้ทำอะไรไว้นี่ เฮ้
จำได้จำไม่ได้จำได้
ยมันเอาลูกซองมา
ไป
โอ้ยเกือบตายเกือบตาย
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โหทำอะไรกันเนี่ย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 เฮ้ยเหี้ยแม่งมันไม่
ร้อย โอ้
อุ้ย
ตายวะเฮ้ย
เดี๋ยวตายเดี๋ยวสอง
เกือบตายเหรอตายเหอะตายเหอะตายเหอะเอาไอ้เหี้ยเกิดมาเจอโจทย์เก่าอ้าวว่าไงกาย
เหี้ย
เกิดมาเจอโจทย์เก่าเอ้ยเอาไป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 
แต่เกิดที่เดิมเลย
เฮ้ย
เวกเตอร์รูดไป
ตู้อะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ซันเดย์ไอ้ซันเดย์มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน เอ้ย เฮ้ยปืนคู่อ่ะเฮ้ยขอเว้นหน่อย HK เฮ้ยเฮ้ยซันเดย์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 มาดิมาดิเออมาสู้เจ้าของปืนไม่ได้วะ
<laughs>
เศร้าสู้เจ้าของปืนไม่ได้แป๊บนึงหาปืนก่อน เฮ้ยอีก5 นาทีอ่ะทุกคน
กูไม่เห็นซันเดย์เลยวะ
ไม่รู้ว่าไอ้ซันเดย์มันจะปีกสีชมพูกูจำได้กูเห็นมึงอะกูเห็นมึงอะกูเห็นมึงอะเดย์หนีมาเปิดอัด
เดี๋ยวเดี๋ยว ปืนไม่ตรงเป้า ปืนไม่ตรงเป้า
ไอ้
ไม่ตายตายดี
เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยหนี
โอ้
ซันเดย์ แม่งเกิดที่คนใกล้เอาเดย์ว่าไงว่าไงนี่
เอ้าอีกแล้ว
ชนะเจ้าของปืนแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโกจะล้างแค้นโกจะล้างแค้น
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้กายอยู่ไหนวะแขนเก่าแขนเก่า
ตายแล้ว เอื้อ
เฮ้ยแขนเก่าแขนเก่า
เกิดหลังไอ้ไก่
ใช่กายอยู่ไหนวะ เฮ้ยกูเห็นซันเดย์วะกูเห็นโก้วะแต่กูไม่เห็นกายอะไรวะ
เออ กูเนียนกูเนียนอยู่
ตาย
เฮ้ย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 
อุ้ยเอ้า
เอ้ยได้ปะได้ assist เหรอ
มาแต่ไหนวะ
เนียนไปกับพื้นที่
แช่โคตรเนียนเลยนะมึงเนี่ย เห็นโก้ด้วยวะ
อย่ายิงโอ้ยโอ้ย
เอ้ยตายแล้วเอ้ยไอ้ไอเดไอเด
มาได้ไง
ไอดีไอเด
มันยิงกันอยู่ไหนวะ
ไอ้เชี่ยหาไอ้กายไม่เจอว่ะกายแม่งหายตัวเอ้ยเอ้ยไอเด็กอะไอเด็กอะโอ้โหย
อืมอืม
ไหวๆเอ้ยโอ้โหเอ็ก
มันอยู่ไหนกันไหม
เอาว่าไงกายเกิดมาเจอโจทย์เกิดมาเจอโจทย์
เอ๊ะนี่
เอา
เฮ้ย
เออ
เอ้
กายกายกายอะไรกาย
ย
แขนนี้ต้องฉบับเอ้ยไอเดไอเดไอเดนี่เอ็กเหรอมึงเอามาเอาเอ็กมาเล่นดิ เฮ้ยนี่กายใครเซอร์กายเอาได้ assist เฉยใครฆ่ามันวะใครเห็นนะไอ้ไอ้กายกับไอ้โก้มันเกิดที่เดียวกันเนี่ยแต่ ใครได้ใครได้
เอ้ย
ใครได้ใครได้ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคนต่อไปต้องตาย
เอื้อ
หาอีก3 นาทีอีก3 นาที Come on man come on man เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยซันเดย์ว่าไงว่าไงเดย์ว่าไง เย็กงั้นหรือขโมยขโมยขโมย เอ้ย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 โก้โก้โก้อ้าไอ้เหี้ยกูโดนตุ๋ย
เอ้ยสองตัวสอง แตกแตก
เฮ้ยเฮ้ยได้ไงเนี่ยเดในเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้กายไอ้กาย
แตก ยิงมาด้านหลังกูเลยเอื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้โอ้ยลูกซอง
อะไรกายยิงเหรอ ยิงเหรอ
อ้าวเดทำกูเหรอ เหี้ยแม่งเกิดมาที่เดียวกันเลยเฮ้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 ยไอ้โก้มาไอ้โก้มาไอ้โก้มา เอ้ยเอ้ยเอ้ยวางระเบิดวางระเบิดด้วยเหี้ยเดแม่งจะวางระเบิดไอ้สัส เฮ้ยเดวางระเบิดเหรอเห็นนะเห็นนะเห็นนะวางระเบิดเหรอ มึงไม่ได้วางหรอกเพื่อนเอ้ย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 ไอเดแม่งไอเดแม่ง
อะไร ปืนมึง ศูนย์ตรงจริงอะ
เดแม่ง ล้างแค้น
แตก
เดอยู่ไหนอะ
ไอ้กาย ไอ้กาย
เดกูอยากล้างแค้นมึงอยู่ไหน
เกิดจนเลย
เฮ้ยซันเดย์เพื่อนบางทีคนเราก็ต้องปล่อยวางนะเฮียมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยไอโก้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  โก้โก้โก้ออกมาออกมา
ปืนมึงศูนย์ตรงจริงไหมแม่งเล็งแม่งเหมือน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกโก้ เฮ้ยเฮ้ยทำไมเอ้ยเยอะเกินไปละเยอะเกินไปละ ไอซันเดย์เอ้ยโจทย์เก่าโจทย์เก่าเขาจะเล่นด้วย เอ้ยเอ้ย อ้าวเจอใครกันเนี่ยซันเดย์นี่เอง ยิงไม่โดนยิงไม่โดนไอ้ตัด โอ้ไอ้ซันเดย์วางระเบิดไอ้ซันเดย์วางระเบิดไอ้ซันเดย์วางระเบิด
เอ้า เฮ้ยไอ้เหี้ยด้านหลังกู
นี่ ซันเดย์เขาวางระเบิดว่ะเฮ้ย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอ้ยเอ้ยเจอวะเจอวะ
เจอเหลือ1 นาทีอะ ใส่เจอ
เอ้ยเอ้ยมันลูกซองเหรอ เอ้ยมีระเบิดด้วยมีระเบิดด้วยมีระเบิดด้วย
ไอ้ ปืน ปืนปืนโคตรกระหลัวเลยแม่งยิงตรงหน้า
ใครโดนระเบิด
ว้าว ไอ้ที่โดน
ต่อหน้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนระเบิดไอ้ซันเดย์ค่ะ ซันเดย์แม่งใส่ซุ่มเอ้ยไอ้โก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 นี่
กูไม่ไหวละไอ้เหี้ยปืนแม่งกระหลัวจริง
มันมีปืนดีๆอยู่อะตัวโก้อะอ้าวเฮ้ยยิงอะยิงอะยิงอะไอ้นี่มันยิงอะ
ยิงอยู่ เออ
เฮ้ยไอ้กายไอ้กายไอ้กาย
เหี้ย
มันมีปืนดีๆอยู่อะลองเลือกมาดิถ้าเป็นปืนแบบไม่โอเคมันก็ยิงกากๆหน่อย
นี่ปืนอะไรวะเนี่ย SVD เลย
แตกหนึ่ง
โอ้
เฮ้ยไอ้ไอ้เชี่ยทำไมกูยิงไอ้โก้ไม่ตายวะเออนี่แหละ
ใครยิงไม่เลย
ไอ้โก้มันเอาเอ็ม
ยืนอยู่ตรงหน้าแม่งยิงไม่โดน
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้โดนระเบิด
เฮ้ยเฮ้ย
ปืนอะไรวะเนี่ย
ตายอีกอะ
เฮ้ยใครเหยียบระเบิดวะ
โอ้ย เกลือ
เฮ้ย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 อะไรโก้อะไรอะไรไปไหนไปไหนมานี่มานี่โก้มานี่ยิงไม่โดนเออ
อะไรอะไรเพื่อนปืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
40 วิ40 วิมาฆ่ากันให้ยับไปข้างหนึ่งเพื่อนเอ้ยไอ้กายไอ้กายไอ้กาย
อะไร
อะไร
เฮ้ยไอ้ไก่
เฮ้ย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 
ไอ้ไก่
กายแค่นี้ต้องชำระนะอยู่ไหนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยกูเจอมึงแล้ว
ไอ้ไก่แม่งได้โดนใส่
เฮ้ยกายกูเห็นมึงแล้วเอ้ย
เอ้ย
เหี้ยกายวิ่งไปเหยียบกับระเบิดชิบหายเอากายโชคชะตานำพาให้เจ้ามาฆ่าข้า
เอ้ย
เรียบร้อย
ไปละ
เฮ้ย15 วิ15 วิกูเจอมึงแล้วกายกูเจอมึงแล้วกายกูเจอมึงแล้วนี่
ไอ้ ยิง
เอ้ย
เอาไอ้เหี้ยกูเจอมึงแล้ว เออมันยิงกูกายมึงยิงกูเหรอมึงยิงกูเหรอมึงยิงกูเหรอหนีกูฆ่ามึงแล้วกาย
เอ้ย
เอ้ยเกิดใกล้แล้ว
มาไอ้โก้ไอ้โก้มานี่เอาไอ้ใช่ปืนยิงไม่ออกปืนยิงไม่ออกเอ้ยเอาชนะเฉย
อะไรเนี่ย
จบ
ปืน ไอสัตว์กูยิงอยู่ด้านหน้าแม่งปืนไม่โดน แล้วแบบกูเล็งนะเล็งแล้วแม่งไปโดนตรงอื่น
มันต้องเป็นปืนแบบ8 ดาวหน่อยโก้ถ้าเป็นปืนแบบดาวกากๆหน่อยมันก็จะยิงแบบไม่ค่อยโดนอ่ะ